เอาละค่ะเด็กๆ เรามาดูข้อนี้กันเนาะ ข้อนี้จะคล้ายข้อสอบมากๆเลยนะคะ เราต้องฝึกทำนะ รถเก๋งมวล 1,500 กิโลกรัมนะคะ คือ M1 เนาะ วิ่งไปทางทิศตะวันออก เราก็ว่ารถเก๋งนะคะ ก่อนสถานการณ์ก่อนชนเนาะ รถเก๋งนะคะ วิ่งไปทางทิศตะวันออก มวล 1,500 กิโลกรัมเนาะ M1 เขียนให้มันสวยงาม M1 1,500 กิโลกรัม ผ่านสี่แยกด้วยความเร็ว นี่บอกความเร็ว V1I มานะคะ V1I เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที บังเอิญมีรถปิกอัพมวล 200 กิโลกรัม วิ่งฝ่าไฟแดงไปทางทิศเหนือ ก่อนชนเนี่ยมันก็ยังไม่เคลื่อนที่ไปถึงจุดที่เป็นสี่แยกไฟแดงเนาะ สี่แยกไฟแดงของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มวล M2 เนาะ เท่ากับ 2,000 กิโลกรัม เคลื่อนที่ฝ่าไฟแดงไปทางทิศเหนือเนาะ ก็เคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือนะคะ ด้วยความเร็ว V2I เนาะ เท่ากันก็คือ 20 เมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกันนะคะ รถ อันนี้สถานการณ์หลังชนเนาะ รถทั้งสองชนกันตรงสี่แยกพอดี สถานการณ์หลังชนนะคะ ทั้งสองชนกันที่สี่แยกพอดี แล้วเคลื่อนที่ติดกันไปด้วยนะคะ ทีนี้เราก็วาดรูปนะคะ M1 เนาะ กับรถปิกอัพนะคะที่มาชน 2,000 เนาะ M2 ชนปุ๊บ เราน่าจะคาดการณ์ว่ามันน่าจะเคลื่อนที่ไปทางนี้เนาะ เพราะว่ามันทั้งคู่มีความเร็วมาเนาะ พอชนแล้วมันก็เคลื่อนที่ติดกันไปแบบเอียงๆเนาะ เขาบอกว่าอยากทราบความเร็วหลังชนของรถนี้เนาะ ก็คือ VF นั่นเองนะคะ VF เพราะว่ามวลมันติดกันไปเนาะ คำถามที่เขาต้องการหาคือ VF นะคะ ทีนี้ข้อนี้นะคะ เราก็จะใช้ซิกมา p ก่อนเท่ากับซิกมา p หลัง นะคะ มีความเป็นเวกเตอร์อยู่เนาะ ทีนี้ เราจะเห็นนะคะว่าอันนึงมันเคลื่อนที่ไปในแกน x อีกอันเคลื่อนที่ไปในแกน y เราก็จะต้องพิจารณาแยกส่วนกัน นะคะ ซึ่งเราจะใช้ ความเป็น เวกเตอร์เนาะ มาบวกมันนะคะ เราแยกก่อนก็แล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็น m1 m1 v 1i นะคะ บวกด้วย m2 v 2i ซึ่ง m1 v 1i กับ m2 v 2i เนี่ย มัน ไม่สามารถนำมาบวกกันได้เพราะว่าทิศมันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มันมีความเป็นอยู่ในแนวแกน x อันนี้มีความเป็นอยู่ในแนวแกน y ฉะนั้นเวลาเอามาบวกกันแบบนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องบวกกันแบบเวกเตอร์ เดี๋ยวเขียนสมการให้จบก่อนเนาะ หลังชนก็จะเป็น m1 บวก m2 คูณกับ vf หลังชน ซึ่งอันนี้ก็มีทิศต่างกันไปอีกนะคะ เราจะใช้ความเป็นเวกเตอร์ของมันนะมาทำ อันนี้เวกเตอร์ของ v อันนี้นะคะ จะอยู่ในรูปแบบนี้ นี่คือเวกเตอร์ v 1i เนาะ ก็มาจากรูปนี้นะคะ กลายเป็นอันนี้เนาะ ส่วนเวกเตอร์อันนี้นะคะ v 2i ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ v 2i นะคะ i ในที่นี้คือหลังชนเนาะ เราจะเอามันมาบวกกันแบบเวกเตอร์คือหาง ต่อ หัวนะคะ ในที่นี้คือเราจะเอาเวกเตอร์ 1 เวกเตอร์ p ก่อน ของ m1 เนาะ มาบวกกับเวกเตอร์ p หลังนะคะ ก็คือเราก็มันก็คืออันเดียวกันนะ อันนี้ทิศมันคือ เหมือนกันนะคะ มันก็คืออันนี้คือ p ลักษณะของเวกเตอร์ p ก่อนก็จะเป็น v1 ก่อนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ลักษณะของเวกเตอร์ p 2หลัง เอ้ย p 2ก่อนก็จะเป็นอย่างนี้เช่นกันนะคะ มันจะแปรผันตามกับความเร็ว ของจุด ที่1ที่2ที่มันอยู่นะคะ เราก็จะเอา หางมันมาต่อหัวเนาะ วาดรูปนะคะ อันนี้คือ P 1i นะคะ บวกกับ ต่อเอาหางของ P 2i มาต่อเนาะ เพราะมันเป็นตัวที่เอามาบวก นะคะ แล้วเราก็จะลากก็คือเป็นผลลัพธ์การบวกของเวกเตอร์ก็คือลากจาก หางของเวกเตอร์ P 1i มาที่หัวของเวกเตอร์ P 2i เนาะ มันก็คือผลลัพธ์ของก้อนนี้นั่นเอง ก็คือ P โมเมนตัมหลังชนนั่นเองเนาะ คืออันนี้นะคะ PF ซึ่งเราก็จะ เอามันมารวมกันแบบ พีทาโกรัสเนาะ คือ P ขนาดของ PF เนาะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นหาเป็นขนาดเนาะ ขนาดของความเร็วโมเมนตัมหลังชนจะมีค่าเท่ากับ square root ของโมเมนตัม ก่อนชน อันที่1กำลังสองเนาะ บวกด้วยโมเมนตัม ก่อนชนของ รถปิกอัพคันที่2นะคะ เราก็แทนมันเป็น M1 V1 I ทั้งหมดกำลังสองบวก M2 V2 I ทั้งหมดกำลังสอง ก็แทนค่าไปเนาะ M1 ของเราคือ 1,500 คูณกับ ความเร็วที่นี้ก็คือเป็นบวกเนาะ เราแทนแค่ขนาดนะคะ ก็คือ 20 บวกด้วย M2 ก็คือ 2,000 เนาะ คูณอยู่กับ 20 นะคะ ทั้งหมดนี้ก็ยกกำลังสอง square root ให้มันเนาะ เราก็จะได้ขนาดของโมเมนตัมออกมานะคะ ว่ามีค่าเป็น ครูขอกด ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ ลองคิดออกมาเนาะ ก็จะมีค่าเป็น 50,000 นะคะ ถอด square root ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ กิโลกรัม เมตรต่อวินาที นะคะ นี่ก็คือขนาดของ โมเมนตัมหลังชนเนาะ ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการหาในที่นี้เนี่ย คือความเร็วหลังชน ความเร็วหลังชนเนาะ เราก็แค่ เอาค่านี้เนี่ย มาหาจาก PF จะเท่ากับ M1 บวก M2 คูณกับ VF เนาะ อันนี้เป็นแค่ขนาดนะคะ เพราะว่า ค่าที่เรามาแทนเนี่ย มันเป็นแค่ขนาดเนาะ ฉะนั้นความเร็วก็เป็นโมเมนตัมเป็นแค่ขนาด ความเร็วก็ต้องเป็นแค่ขนาดด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ว่า VF เท่ากับ PF ส่วนด้วย M1 บวก M2 เท่ากับ 50,000 ส่วนด้วย 3,500 เนาะมันรวมกันแล้วนะคะ เอามารวมกันแล้ว ก็จะได้ V ออกมาเท่ากับ 14.3 เมตรต่อวินาที ซึ่งอันนี้เป็นแค่ขนาดเท่านั้นเนาะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่ขนาดเท่านั้น ดังนั้นขนาด ของ ความเร็ว หลังชนเนาะ เท่ากับ 14.3 เมตรต่อวินาที แต่ว่าทิศของมันอะเราจะหาทิศมัน ว่าทำมุมกับแนวระดับกี่องศานะคะ นี่คือเราต้องหาเซตานี้ เนาะว่ามันกี่องศา เราจะหาทิศเนาะหาทิศ ของ VF เนาะ ว่ากี่องศานะคะ โดยใช้สูตร tan เซตา เท่ากับค่า y ส่วนด้วยค่า x แล้ว y ของเราคืออะไร y ก็คือโมเมนตัมที่เคลื่อนที่ไปในแนวแกน y ก็คือ p 2i นะคะ ขนาดของ p 2i เนาะ x ก็คือขนาดของ p 1i นั่นเองนะคะ ก็คือนี้จะเป็น p 2 I ส่วนด้วย P 1 I นะคะ ก็จะได้เซตาย้ายข้างมาเป็น arc tan ของ P 2 I ส่วนด้วย P 1 I ซึ่งก็จะมีค่า tan -1 อันนี้ก็จะเป็น P 2 I เนี่ย เราลองคิดดูเนาะ จาก M1 V1 นะคะ มันก็จะเป็น 40,000 ส่วนด้วย 30,000 เนาะ จะได้เซตาออกมานะคะว่ามีค่าเป็น 53 องศา เราได้คำตอบที่2เนาะ นี่คำตอบที่2ของเรานะคะ ฉะนั้นพอเราสรุปเนี่ย ขนาดของความเร็วหลังชนเท่ากับ 14.3 โดยมีทิศ 53 องศาจากแนวระดับเนาะนะคะ